สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ห่างหายไม่ได้ลงคลิปไปตั้งนานนะครับก็แวะกลับมาลงคลิปลงช่องหน่อยแล้วกันนะครับโอเค มาพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวของเดือนธันวาคมกับมกราคมรอบก่อนผมก็จะทยอยทำลงทีหลังกันแล้วกันนะครับมาวันนี้เอาของเดือนกุมภาพันธ์ไปก่อนนะครับโอเคก็อ่าเดี๋ยวนะจะมีเป็นชุดเซตถาวรใช่ไหมไม่มีเหรอ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า อ่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เป็นชุดเซตถาวรนะครับต่อมา สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะเป็นมีดแปดดาวถาวรครับต่อมา สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงแปดดาวพร้อมกับ skill ส่วนกล่องหลังโปรโมชั่นนะครับก็จะมี skin ปืนกับมีด แปดจุดห้า ดาวแล้วก็ มีหลังถาวรด้วยนะครับ ส่วนกล่องนี้ก็จะเป็นระเบิดถาวรนะครับแล้วก็ มี อะไรอีกเนี่ยมีชิ้นส่วนแล้วก็มี skin ปืนกับ skin มีดนะครับไม่น่าจะใช่ skin น่าจะน่าจะเป็นปืนให้เลยนะครับมีทั้งสุ่มได้แบบ สิบห้า วันแล้วก็เจ็ดวันนะครับทั้งปืนทั้งมีดโอเค ก็ไม่ได้ไม่รู้รายละเอียดนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังกันแล้วกันนะครับ ชิ้นส่วนตัวนี้ หลอมได้อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ คุณสมบัติของปืนกันดีกว่านะครับทั้งปืน skin แล้วก็มีดแล้วก็โปรโมชั่นนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ชุดเซตก่อน น่าจะเป็นชุดเซตตัวนี้นะครับ อ๋อแล้วก็ชิ้นส่วนที่หลอมได้นะครับ Eternal เป็นชุดเซตตัวนี้นะครับชุดเซตจิงโจ้นะครับทั้งตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวนะผมใส่ของครบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจดูแป๊บ น่าจะน่าจะหมดแล้วแหละนะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาดูที่ status ของปืน แปดจุดห้า ดาวกันเลยดีกว่านะครับ โอเคมีอะไรแตกต่างไหมเนี่ย skin ตัวนี้นะครับจอเกาะเพิ่มขึ้นเพิ่มความเสียหายล่าช้าแล้วก็ในโหมด พี วี พี เพิ่มจำนวนชั้นสูงสุด เพิ่มจำนวนชั้นเริ่มต้นแล้วก็ลดเวลาชาร์จพลัง ชาร์จพลังอะไรวะนะครับไม่รู้ ส่วนมีดนะครับก็คลิกขวาชาร์จพลังเต็มแล้วปล่อยดาบสร้างความเสียหายหลายพื้นที่อะไรวะเสียหายหลายพื้นที่อะถูกแล้วนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ skin พิเศษนะครับ skill ทำลายเพิ่มขึ้นโอเคแล้วก็ระเบิดเป็นดาวทองนะครับไม่ใช่สิอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวแหละแต่ว่าที่เพิ่มมาก็คือเป็น กับดักวางระเบิดนะครับเป็นรูปหัวใจ ส่วนชุดเซตครับเป็นชุดเซตแบบ God นะครับ เอ็กซ์ พี บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ การ์ดการระเบิดเลเวลสามวิ่งบวกสองลดความเสียหายสองแต้มเต้นเพิ่มเลือดไวขึ้นบวกสิบห้า แล้วก็พกอาวุธสำรองต่างชนิดกันได้นะครับอย่างที่ทราบวันนี้ก็คือใส่ธนูกับปืนพกได้นะครับ ใส่ครบสองเซตก็จะ ได้รับอ่าความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอวะ ลดความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชาร์จพลังสูงสุดสองครั้ง ชาร์จพลังสูงสุดสองครั้งนี้ของปืนหรือของมีดวะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคแล้วก็มีมีดเป็นอุ้งมือแมวนะครับ ไม่มีคุณสมบัติพิเศษอะไรเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวโหมดที่เราต้องไปลองอ่ะ มันต้องเป็น พี วี อี เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมสร้างเป็น ดี เอ ระดับง่ายกันแล้วกันมาครับตอนนี้ก็มาอยู่ใน Dragon Area นะครับปืนนี้คุ้นๆเหมือนผมเคย ทำคลิปไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะครับแต่ว่าพอมาอัปเดตรอบล่าสุดรอบนี้มันมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเซิร์ฟเวอร์ไทยมันจะทำ damage สู้จีนได้เปล่า มาครับผม ฮีโร่ Rainbow มาละยิงไปเลยครับผม damage และความแรงที่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราใช้มีดเคลียร์มอนดีกว่ามา ใช้พลังสูงสุดสองครั้งคืออะไร ไม่ได้แปลว่าปล่อยสองที่โอเคมันก็ปล่อยได้แค่ที่เดียวแต่ว่า รัศมีการทำลายคือมันกว้างมากนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ชาร์จพลังอะไรวะอันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเค สร้างระดับง่ายก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปสร้างระดับยากหรอกมา รอประตูเปิดแค่นั้นแหละมาครับ ไปดิโอเคมาละ ถ้าเล่น พี วี อี เนี่ยพวกมอนเยอะๆเนี่ยเราต้องใช้เป็นมีดเคลียร์เท่านั้นครับมันจะ work กว่า ปึ๊บ ยังไม่หมดอีก แต่ว่ามันอยู่แป๊บเดียวนะมันไม่ได้อยู่นานไอเอฟเฟกต์มีดเนี่ยนะครับแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้ว แล้วอุ้งอุ้งแมวผมนี่ทำอะไรได้เนี่ย ก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก ไอมีดมือแมวหรอกนะครับมันก็แค่เปลี่ยนจากดาวทองเป็นแปดดาวแค่นั้นแหละมา ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ นี่ตั้งแต่ที่ผมหายไปอ่ะคือผมไม่ได้เล่นเลยนะเว้ย xshot อ่ะ คือไม่ได้แตะเกมนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าผมหายไปกี่เดือนแล้วนะครับ แล้วก็สองคลิปก่อนนะเนี่ยเป็นคลิปที่ผมดองไว้นานแล้วนะครับมันไม่ใช่คลิปล่าสุดแต่อย่างใดนะครับ บอกมาไว้เพื่อให้ทราบ โอเคลุยกันเลย ต้องเอาปืนช่วยยิงด้วย โอเค เดี๋ยวแค่ยิงบอสก็พอแล้วนะครับ โอเค มากันเยอะจังวะ จัดเดจัดเด มีดนี้ก็สวยงามครับ มาแบบสีชมพู สีชมพูทั้งปืนทั้งมีดแล้วก็เอฟเฟกต์เลย เดี๋ยวนะ แล้วก็ปืนสิบห้าวันเจ็ดวันอะไรที่มันสุ่มได้มันน่าจะเป็น ของเก่าแหละนะครับ น่าจะปืนสักกระบอกแหละผมไม่รู้เหมือนกันว่าปืนอะไร โอเค นี่ก็กระโดดไปตามทางครับ ปึ๊บปึ๊บ เพื่อนเพิ่งเข้าห้องมาไม่ต้องทำอะไรหรอกผมจัดการให้ เคลียร์ทางให้ละ ไป cutscene cutscene เหมือนเดิมเกมนี้ อยากเล่น patch ใหม่แล้วว่ะ patch อัปเดตใหญ่อะ รอมานานละ นี่กับดักวางระเบิด ไหนลอง test damage หน่อยดิ แรงอะเปล่า โอ้โหเหมือนระเบิด claymore เลยตอนมันวางอะ ผมว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรหรอกนะ ยิงให้ระเบิดได้ปะ เออมันคือระเบิด claymore ที่เปลี่ยนเป็นหัวใจนั่นแหละนะครับ <laughs> ทำมาทำเพื่ออะไร แต่ก็สวยไปอีกแบบแหละสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็เอานี้ไปใช้เล่นก็ได้นะครับ patch ต้อนรับวันวาเลนไทน์มันก็ต้องแบบว่า สีชมพูหน่อยนะครับ โอเคยิงไปเลย damage ที่ได้นะครับยิงเข้านัดละ นัดละห้าร้อยมีติดคีด้วยโอเค ยิงซ้อนได้นะครับยิงซ้อนเลย ไม่แรงอยู่นะปืนเนี้ย แรงอยู่แรงอยู่ มาครับ กี่คอแล้วยิงแม่งไปเลยครับ เลือดไหลเป็นน้ำออกเลยเพื่อนเราใช้ปืนอะไรวะขอส่องแป๊บเพื่อนใช้ปืนอะไร Emperor Dragon Power แน่เลย โอเคช่วยกันยิงครับไอ้ที่ตายง่ายๆไม่ใช่เลยนะคือผมสร้างอ่าระดับ ระดับอะไรวะระดับง่ายนะครับ ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย ลงมาได้ละโอเค อันนี้ต้องใช้มีดพิษเคลียร์ มีดพิษอันนี้น่าจะเป็นของ patch ใหม่ละมั้ง เออใช่แหละถ้าคลิกขวาแล้วมันจะเป็นสีชมพูอย่างนี้กูว่าใช่ยังไงก็ใช่ อ่ะมาอีกแล้วครับ มันมีในหลังโปรโมชั่นปะวะ เหมือนจะไม่มี เดี๋ยวนะ ทำไมมีเสียงสายฟ้าด้วยเมื่อกี้เป็นของมีดหรือว่าเป็นมาจากบอสวะเมื่อกี้ไม่แน่ใจโอเคครับตายห่าไปแล้วครับ โอเคก็หมดธุระแล้วครับสำหรับปืนกระบอกนี้กับโหมด Dragon Area ต่อมาก็จะเป็นคิวของ Diamond Dust นะครับ skill ในโหมดทั่วไปนะครับความเสียหายจะไม่สนใจเกราะนะครับขณะยิงมีโอกาสยิงกระสุนเพิ่ม น่าจะเบิ้ลกระสุนแล้วก็ปืนนี้ยิงทะลุเกราะนะครับโอเคก็คือยิงโดนเลือดเน้นๆนะครับ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันมีทั้งหมดกี่ skin แล้วว่าปืน Diamond Dust มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามอันที่สี่อันนี้คืออันล่าสุด เดี๋ยวอันล่าสุดอันเนี้ยเราเอาไปเล่นเฟียกัน ถ้าเอาไปเล่นเฟียธรรมดามันก็ธรรมดาไปเพราะฉะนั้นมันต้องเป็น เฟียตำนานอยู่แล้วนะครับ ยิงมีแรงดีดซะด้วยนะครับที่ขวาซูมยิงก็ยังมีแรงดีดนะครับ โอเค เดี๋ยวเนี่ยจะใช้ มีด แปดจุดห้า ดาวเอ้ยมีดแปดดาวเคลียร์นะครับ ลืมไปว่าพวก ปืน แปดจุดห้า ดาวมันจะมาพร้อมกับมีดแปดดาวนะครับโอเคใช้มีดป่าบอสดิ บอสตายไม่ทันได้ระเบิดก็ตายแล้วนะครับมีดใช้ได้ครับยังแรงอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวปืนนี้เก็บไว้ยิงบอส ยิงบอสตัวใหญ่ มาอันนี้เคลียร์เคลียร์พวกตัวเล็กๆแม่งกว้างดีนะครับระยะทำลาย ยิงดิ ไม่มีติดระเบิดเลยเหรอ Diamond Dust นี่แม่งเป็นปืนที่แบบธรรมดามากนะครับ แต่ว่าเอาไปยิงคนอ่ะ คือได้เรื่องอยู่นะครับบอกเลย Diamond Dust มาบอสเกิดแล้ว บอสเกิดมันก็เตรียมตัวตาย มา ตายปะไม่ตายว่ะมาอยู่รวมกันตรงกลางมา ได้เปลี่ยนร่างพร้อมกันทีเดียวมา มาตายมึงเรียบร้อยแต่คู่ ไปเปลี่ยนกระสุนก่อน แม่งมีแรงดีด ปืนกระสุนจำกัดอีก โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับตามสไตล์ ตามสไตล์ปืน Diamond Dust เลย มาบอสใหญ่บอสใหญ่มาแล้วบอสใหญ่มาแล้ว มาครับใช้มีดเคลียร์ก่อน เอามีดเคลียร์ไปก่อนนะครับจบไวแน่นอนบอกเลย มาเด้มาเด้มาเด้ ยังไม่ตายหรอเฮ้ยแตกไปแล้วหนึ่งแตกไปแล้วสองโอเค มา คราวนี้ก็บอสมังกรครับ บอสมังกรมา แล้วเดี๋ยวก็ตายไปคลิกปล่อยคลิกปล่อยอย่างเดียวเลย เฮ้ยผมไม่ได้เอาไอ้นี่มาวะระเบิดเจดีมาวะมันจำเป็นต้องใช้ไหม บอสใกล้ตายแล้ว นี่แหละรอบนี้แหละของจริงของแท้ครับตาย เฮ้ยมาจากไหนวะ แตกเข้ามาในรัศมีตายหมดครับเรียบร้อยโอเคมา แต่ผมลองเอาระเบิดตัวเนี้ย ไปวางใส่บอสดูว่า เลือดมันจะลดเหลือเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน มาดิวะ วางเลยครับวางเลยครับวางเลยครับ ช้าวางช้าชิบหาย เร็วๆเร็วๆโอเคทีนี้ก็เอาปืนยิงให้มันระเบิดไป โอ้โหไม่เข้าบอสเลยว่ะ ปืนนี้ก็ <laughs> ถามว่ายิงโอเคไหมเหรอ ปืนไม่มีแรงดีดแล้วคือหน้าจออย่างสั่นสั่นไม่พอนะดู ยิงเข้าไม่แรงด้วยนะครับตามสไตล์ปืน Diamond Dust เนี่ยปืน Hero Rainbow มาเล่นดิ เรื่องของเรื่องคือกูเด้งจีนเว้ยทุกคนโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปเลยครับผม